3 นาฬิกาตี 3เมื่อคืนที่ผ่านมานะคะเกิดเหตุเพลิงไหม้ค่ะที่อาคารพาณิชย์นะคะอยู่ที่ลาดกระบังนะคะไฟก็ได้ลุกไหม้สร้างความเสียหายไป4คูหาค่ะเจ้าหน้าที่ใช้เวลา2ชั่วโมงนะคะในการควบคุมเพลิงค่ะ
เมื่อคืนนี้ฮะ
นี่นะคะเป็นสภาพไฟไหม้นะคะอาคารพาณิชย์4ชั้นค่ะเลขที่ 113/1 ถึง 4นะคะอยู่บริเวณใกล้ๆกับปากซอยร่มเกล้า 21/1 แขวงคลอง3ประเวศหน่วยบรรเทาสาธารณภัยของกรุงเทพค่ะได้ร่วมกับมูลนิธิร่วมกตัญญูระดมรถน้ำ10คันนะคะฉีดน้ำสกัดท่ามกลางปัญหาและก็อุปสรรคเนื่องจากร้านนี้เป็นร้านจำหน่ายอุปกรณ์ก่อสร้าง
ครับ
มีสีมีทินเนอร์เป็นเชื้อเพลิงอย่างดีนะคะเพลิงนี่ลุกไหม้ไปยังบริเวณชั้น2แล้วก็ชั้น3ด้วยและแถมยังลามไปที่ร้านรับซ่อมหม้อน้ำไดนาโมและร้านทำเบาะรถยนต์ซึ่งอยู่ติดติดกันได้รับความเสียหายไปด้วยนะคะแต่ว่าที่หนักที่สุดก็คือที่ร้านต้นเพลิงนี่แหละความร้อนนี่ระอุนะคะจนทำให้โครงสร้างอาคารพังถล่มลงมาและมีเสียงระเบิดเกิดขึ้นหลายครั้งในขณะที่เพลิงกำลังลุกไหม้ด้วยพอไปสอบถามเจ้าของบ้านต้นเพลิงก็คือนางสาววันวิสาพินโยนววนิชเล่าให้ฟังบอกที่บ้านนี่อยู่กัน7คนตอนที่เกิดเหตุนี่นอนหลับพักผ่อนอยู่ชั้นบนแต่ได้ยินเสียงคุณแม่ตะโกนบอกว่าไฟไหม้ไฟไหม้นะคะก็เลยรีบพาคนในครอบครัวออกมาจากบ้านได้ทันก่อนที่เพลิงจะลุกไหม้แล้วก็ลุกลามอย่างรวดเร็วแบบนี้นะคะเบื้องต้นตำรวจอยู่ระหว่างการสอบสวนหาสาเหตุเพลิงไหม้ค่ะ
โอ้ เชื้อเพลิงอย่างดีฮะ